สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Stallion นะครับผม SM 150นะฮะ สีแดงเดิมๆโรงงานเลยคันนี้ สวยๆนะครับ ไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้ ไมล์หลักพันโลเท่านั้น สภาพก็เดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย เบาะจะเปลี่ยนมานะครับผม เบาะเดิมจะสูงกว่านี้นะฮะ อันนี้จะปาดมาต่ำๆหน่อย ยางดอกเหลือๆเลยนะครับ ท่อเดิมๆ เครื่องยนต์นะครับ สวยใสสะอาดมาก โดยรวมนะครับ พร้อมใช้งานนะ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ชุดสีถังสวยนะครับ มีรอยโดนสายไฟตรงนี้นิดนึงนะครับ อยู่ขอบด้านในนะครับ โดยรวมประมาณนี้ ตัวเบาะนะครับ ก็มีรอยขนแมวนิดหน่อย ไมล์อยู่ 6,800 โลนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะครับผม โดยรวมสะอาดมาก คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 28,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับผมก็ add ไลน์เบอร์โทรมาด้านบนได้เลยนะครับ